สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทีมงาน Prodrill นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊มลม Prodrill สิบห้า บาร์ มามาแล้วระบบ control เป็นระบบ digital control screen เต็มรูปแบบครับ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูนี่ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของเครื่องตัวนี้เลย
ตามมาค่ะ
พบเชิญพบกับเครื่องยนต์ Cummins ดีเซล common rail
ดียังไงคะตัวนี้
เครื่องยนต์ดีเซล common rail เนี่ยมันแตกต่างจากเครื่องยนต์ทั่วไปคือปั๊มเนี่ย จะสร้างแรงดันไปรอที่ท่อร่วม common rail ตรงนี้ เสร็จแล้วจะฉีดเมื่อไหร่เนี่ยหัวฉีดจะฉีดเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ที่ อี ซี ยู ตัวนี้เป็นตัวสั่งการมันจะประมวลผลจากเซ็นเซอร์หลาย ๆ จุดเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อมาคำนวณว่าควรจะฉีดน้ำมันตอนไหน ควรจะฉีดมากหรือน้อยยังไงทำให้เครื่องดีเซล common rail ประหยัดกว่า และได้พละกำลังที่สูงกว่าครับ
แล้วมันดียังไงอีกคะ
เครื่องยนต์ดีเซล common rail เป็นเครื่องยนต์ที่มีเทคโนโลยีใหม่ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุม การทำงานทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหาเนี่ย เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์เข้าไปตรวจเช็คได้ ว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ตรงไหน และเราสามารถแก้ไขได้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเราให้เป็น Fleetguard แท้ ทั้งหมดนะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือไส้กรองน้ำมันสกรูเราให้เป็นยี่ห้อแมนฟิลเตอร์เลย
อืม
น้ำมันสกรูใช้เป็น เอส เอ อี สี่สิบหก ระบบ control ไฟฟ้าทั้งเครื่องนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีปัญหาทำไงคะช่าง
มีปัญหานี่นี่เรามีเบอร์โทรนี่ เครื่องมีปัญหา ติดต่อตรงนี้เลยครับ อ่า รุ่นนี้พิเศษสุดนะครับ เราให้เบรกมือด้วย ไม่มียี่ห้อไหนให้นะ แต่ Prodrill เราจัดให้ มีเบรกมือ เดี๋ยวเรามาดูชุดสกรู สกรูเราให้สกรู Handbell นะ นี่คือเป็นแบรนด์ลำดับต้นๆของโลกเลยนะ Handbell เนี่ย ระบบ control ทุกอย่างเป็น solenoid ไฟฟ้าหมดครับ ให้เครื่อง Cummins ไม่พอ เราจัดให้เทอร์โบ Holset อ่าถ่ายดู Holset Holset
มันคืออะไรคะตัวนี้
มันคือ turbocharge ครับ หน้าที่ของมันคือจะเอามวลไอเสียเนี่ย มาปั่นกังหันเทอร์โบ
อ่า
ฝั่งไอเสีย ส่วนกังหันเทอร์โบฝั่งไอเสียจะต่อกับเทอร์โบเทอร์โบฝั่งไอดี
ค่ะ
ฝั่งไอดีก็จะอัดอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ เพื่อสร้างมวลอากาศ สร้างมวลไอดีเข้าสู่เครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังงานเยอะขึ้น
อืม
ถังน้ำมันเราจัดให้นะสามร้อยลิตรนะ คุณเจาะทั้งวันก็ไม่มีวันหมด ฉนวนกันความร้อนไอเสียครับ Prodrill จัดให้นะ ยี่ห้ออื่นไม่มีนะ เชิญชมแผงหม้อน้ำและแผง cooler ระบายความร้อนขนาดใหญ่ครับ silencer ท่อไอเสียเราติดตั้งไว้ให้ข้างนอกเครื่องนะครับ เพื่อความปลอดภัย การระบายความร้อนได้ดีขึ้น ชุดล้อลากสี่ล้อ Prodrill ภูมิใจนำเสนอ
ตอนนี้ช่างติ๊กกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังตรวจเช็คขั้นตอนสุดท้ายเนาะอย่างที่บอกมันคือเครื่องยนต์ Common Rail มันใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานทุกอย่าง
ค่ะ
ทีเนี้ย เราก่อนเราจะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนว่าไม่มีโค้ดความผิดพลาดอะไรติดค้างอยู่ภายในกล่อง อี ซี ยู นะ ส่วนเครื่องมือที่เราใช้ก็เป็น Cummins Inline Data Link แล้วก็ซอฟต์แวร์เราใช้เป็นตัวอ่า Cummins Insight ตัวนี้เป็น license แท้จาก Cummins นะครับ จากโรงงานผู้ผลิต เพราะฉะนั้นแล้วใช้บริการกับเราไม่ต้องห่วงเรื่องเทคโนโลยี เราตามทันทุกเทคโนโลยีที่มอบให้ลูกค้า ถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น เราสามารถเช็คได้ทันที รู้ได้เลยว่าอะไรเสีย เพราะฉะนั้นแล้วก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย เราต้องเช็คแล้วเช็คอีก recheck กันซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย จนเรามั่นใจว่าสินค้าเรามีคุณภาพดีพอที่จะส่งมอบให้ลูกค้า เราถึงทำการส่งมอบครับ
ถ้าซื้อกับ Prodrill เช็คให้ทุกเครื่องถูกไหมคะ
ใช่ครับ ประกันหนึ่งปี ภายในหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย เรา service ฟรีไปเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย เราจะตามไป service ให้ ฟรีหนึ่งปีนะครับ ก็ตอบข้อสงสัยนะ ที่ถามกันเข้ามาว่าปั๊มลม Prodrill เนี่ยเป็นงาน โอ อี เอ็ม หรือเปล่า เราก็ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่นะครับ เป็นงานที่ทางทีมช่างและวิศวกรของ Prodrill เราอะศึกษา สำรวจ ปั๊มลมที่ใช้งานอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก่อนหน้านี้แล้วว่าลูกค้ามีความต้องการแบบไหน ปั๊มลมแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่จะใช้งานในภูมิประเทศแบบประเทศไทย เราทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาจนถึงขั้นตอนกระบวนการออกแบบ เราก็เป็นคนออกแบบกำหนดสเปคทุกอย่างให้ทางโรงงานผู้ผลิตผลิตให้เรา หลังจากผลิตเสร็จแล้วเนี่ย เราได้ทำการทดสอบ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ดูว่าสินค้าเราอ่ะมีคุณภาพพอที่เอามาขายได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับ ถ้าใช้ปั๊มลม Prodrill เราออกแบบศึกษาพัฒนาค้นคว้าวิจัยเองนะ แล้วเราก็กำหนดสเปคให้โรงงานผู้ผลิตผลิตให้เรา